สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้เนี่ยไร้ดราม่ามีแต่ข่าวดีๆ มาเสิร์ฟให้เพื่อนๆกันแล้วนะจ๊ะ 2-3 ข่าวกันเลยทีเดียวแถมวิดีโอท้ายคลิปอย่าลืมดูกันด้วยนะครับอ่ะเริ่มจากประเด็นแรกกันเลยจ้าอย่างที่เพื่อนๆทราบกันไปนะครับในวันก่อนเนี่ยที่น้องลิซ่าของเราได้มาเซอร์ไพรส์งานวันเกิดของคุณพ่อนั่นเองโดยถือเค้กของพี่ดีนาฟีโป้ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ในทุกรอบที่มีเค้กนะจ๊ะโดยงานวันเกิดเนี่ยก็รู้กันอยู่ใช่ไหมว่าจัดที่ร้าน The Londoner Brew Pub นั่นเองครับซึ่งล่าสุดทางเพจของร้านอาหารเนี่ยเขาก็ออกมาตั้งหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ เขาบอกว่าตามรอยเมนูวันเกิดคุณพ่อน้องลิซ่าหรือคุณพ่อมาโครนั่นเองจ้า ซึ่งเขาบอกว่าเมนูที่มีการจัดในวันนั้นที่มันแบบเด็ดๆเลยนะอ่ะแอดมาเริ่มกันเลยแล้วกันเนอะเดี๋ยวน้ำลายจะสอไปมากกว่านี้นะจ๊ะเพราะแอดนั่งดูภาพอยู่ อันแรกนะจ๊ะซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวจ้า หรือภาษาอังกฤษ pork rib racks นั่นเองนะครับ ส่วนเมนูต่อมาจะโยโย่บดๆต่อด้วยขาหมูเยอรมันทอดเสิร์ฟพร้อมไส้กรอกรวมโอ้โห German combo platter นั่นเองครับ ภาษาอังกฤษได้ไหมไม่รู้แต่ว่าจะพยายามอ่านนะเพื่อนๆนะ ส่วนอีกเมนูนึงเขาบอกว่าหมูมะนาวอ่ะอันนี้แอดเคยกินแต่อันอื่นไม่เคยจ้า <laughs> อ่ะเมนูสุดท้ายเขาบอกว่าสลัด rocket เสิร์ฟพร้อมแซลมอนรมควันนะจ๊ะ อันนี้แอดรู้สึกมันน่ากินที่สุดเลยนะเพื่อนๆดูจากภาพแล้วน้ำลายสอไม่หยอกกันเลยทีเดียวนั่นเองนะจ๊ะ ต้องบอกว่าแต่ละเมนูนั้นน่ากินมากๆที่ทางครอบครัวของน้องลิซ่าได้สั่งมากินในวันนั้นนั่นเองนะจ๊ะอ่ะสำหรับเมนูที่แอดเอามาฝากในวันนี้ใครที่ไปตามรอยที่พัฒนาการกรุงเทพนะจ๊ะก็สามารถแวะไปกินกันได้ตามน้องลิซ่ากันเลยนะอ่ะส่วนข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่ก็ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่าทาง Maxim Magazine นะครับเขาได้จัดอันดับผู้หญิงแซ่บที่สุดในปี 2023 ขึ้นมาได้ประมาณ 6 คนกันเลยทีเดียว และแน่นอนว่าถ้าทำข่าวนี้ก็ต้องมีน้องลิซ่าติดอยู่ใน list กันด้วยนะจ๊ะซึ่งน้องลิซ่าของเราไปยืนงงกลางดงดาราฮอลลีวูดทั้ง 5 คนกันเลยทีเดียวเพื่อนๆอ่ะมีใครกันบ้างมาพูดกันเลยดีกว่า คนแรกนะครับคือคุณเบลล่าฮาดิดคนต่อมาคือน้องลิซ่าจ้า ส่วนคนต่อมามาโก้ร็อบบี้นะครับพี่บาร์บี้ของเรา อีกคนนึงชื่อว่าโอลิเวียเรดิโกนะครับแล้วก็แม่บิลลี่ไอลิชแล้วก็น้องซาบริน่าคาร์เพนเตอร์ซึ่งเป็นเพื่อนสาวของน้องลิซ่าของเรานั่นเองนะครับโอ้โหแต่ละคนที่ติดโผเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะจ๊ะน้องลิซ่าปีนี้ติดกี่โผแล้ว Instagram Guinness World Record หรือนู่นนี่นั่นแล้วก็ Hall of Fame อีกนะจ๊ะ จริงๆมีอันที่แอดไม่ได้พูดถึงอีกเยอะแยะ แต่ก็อาสามอันนี้ก็ยกมาเป็นอันใกล้ๆช่วงระยะเวลานี้ไหนจะผู้ทรงอิทธิพลบน Instagram อีกนั่นเองนะจ๊ะ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะว่าปีนี้น้องลิซ่าจะฟาดอะไรกันอีกยอดไลค์บน Instagram ปีนี้ก็ 14 ล้านหลายอันเลยนะจ๊ะใกล้จะ 15 ล้านอันหนึ่งด้วยนะเพื่อนๆนะ ถ้าอยากให้มากกว่านี้ก็ตามไป engage ไปกดไลค์กันเยอะๆกันด้วยนั่นเองนะจ๊ะ เอออะส่วนอันต่อมานะครับเป็นคลิปสุดท้ายที่มีกล้องวงจรปิดจากที่น้องลิซ่าของเรานั้น ไปซื้อเสื้อผ้าที่เวียดนามในวันก่อนนะครับเขาก็มีการบอกว่าเออเนี่ยพอน้องลิซ่ากลับประเทศไปแล้วก็เลยกล้าที่จะโปรโมทเต็มที่กันเลยนะจ๊ะคือเหมือนเป็นการมาเผยหลักฐานว่าน้องลิซ่าเนี่ยเคยไปเหยียบที่นั่นไปซื้อของไปซื้อเสื้อผ้าที่ร้านนั้นจริงๆนั่นเองนะจ๊ะกระตุ้นกันไปอีกหนึ่งกลุ่มนะ และคลิปวิดีโออีกตัวหนึ่งนะครับที่แอดจะมาฝากกันก็คือวิดีโอกิจกรรมจาก True Money ที่มีคนมาอวยพรน้องลิซ่าด้วยนะจ๊ะก็แอบหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะแบบฝากความคิดถึงฝากคำอวยพรไปถึงน้องลิซ่าของเราด้วยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งแฟนๆที่ได้รับกิจกรรมในครั้งนี้ก็แบบว่าโอ้โหน่ารักกันทุกคนนะเพื่อนๆก็ต้องลองไปฟังกันเองนะจ๊ะเดี๋ยวแอดจะเปิดให้ฟังยาวๆกันเลยนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า
ตื่นเต้นเลยค่ะแบบหนูไม่ได้มูไม่ได้อะไรนะคะแบบเล่นแกล้ง
รู้สึกดีใจมากค่ะกรี๊ดบ้านแตกไปเลย
อ๋อคิดว่าแตกไปเลยอ๋อแล้วนี่เป็นแฟนคลับลิซ่าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เป็นแฟนคลับ blackpink ด้วยแล้วก็เป็นแฟนคลับน้องลิซ่าด้วย
อ่า
กรี๊ดมากเลยค่ะ ตามไปแบบทุก meeting แบบทุกอย่างที่ไปได้
เอาความจริงไหมคือหนูไม่รับสายเขามา3 อาทิตย์
เอาเหรอ
ว่าเป็น call center โทรมาหนูก็แบบโอเคงั้นหนูก็เลยแบบบอกที่อยู่เป็นมหาลัย
อ่า ก็รู้ว่าเราได้จริงๆ
ได้จริงๆตอนเขาส่งเอกสารมาเลยกรี๊ดแบบว่าสัญญาณเตือนหอดังเลยค่ะ
จะคอย support ไปเรื่อยๆค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะ ในการใช้ชีวิตแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำให้เต็มที่เลย
ชอบน้องมากแล้วก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆค่ะ ก็ไม่ว่าน้องจะเลือกเส้นทางไหนก็คือยังพร้อม support น้องเสมอ
ไม่ว่าพี่จะยืนตรงไหนหนูก็จะยืนกับพี่ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับขอบคุณนะครับมากนะครับ